โอเค สวัสดีครับผม mrToufu มาสเตอร์นะครับผม SD Gundam Battle Alliance นะครับผมเนาะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้าเนื้อเรื่องของภาค Seed Destiny นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะผมจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะครับผมนะไปเพราะผมเองก็คิดว่า <laughs> ผมเองก็แอบกังวลเหมือนกันนะว่าคลิปมันจะเกิน 50 เนี่ยนะครับผมนะภารกิจต่อไปคือเป็นของภาคยูนิคอร์นนะครับผมนะ เป็นศึกในตอนที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าดูครั้งสุดท้ายก็นานแล้วเหมือนกันนะผมนะ ไป ก็จะเป็นฉากที่เจ้าลิดดี้เอาบีแมกนัมจากยูนิคอร์นไปยิงเจ้าโบวิอาเมอร์ตัวนี้แหละนะผมนะ ไปลุยดีกว่าครับผม แล้วเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะผมไปลุย คิดว่าน่าจะมี cutscene ตอนเริ่มต้นนะผมว่าน่าจะมีแหละมีจริงด้วยนะผม
宇宙世紀 0096 のトリントン基地。
ที่ฐานทัพทอเรนตันในปีศักราชอวกาศ 0096 ตอนภารกิจพันผวน
ブレイクミッションの時は大型モビルアーマーが不在。代わりに
มันไม่มีโบแอม มันไม่มีโบอาร์เมอร์ขนาดใหญ่แต่กลับมี
ジオン軍のエースたちが勢ぞろい。
ดันเอสของกองกำลังซีออนมารวมตัวกันแทน
しかも全員一年戦争よね。
มีหนำซ้ำทุกคนยังมาจากสงคราม1 ปี
今回は大丈夫なんでしょうね。
คราวนี้จะไม่เป็นไรแน่นะ
ノープロブレム。
No problem
敵は宇宙世紀
ศัตรูคือ
0088
<laughs> กองกำลังผู้เหลือรอดจากสงครามนิวซีออนครั้งที่ 1ในปีศักราชอวกาศ 0088 หน่วยบนโลกซึ่งมีกองบัญชาการอยู่ที่นิวกินี
第一次ネオジオン戦争時の残党軍だね。ニューギニアを本拠地とする地上部隊。モビルアーマーはシャンブラ。
โมบิอาเมอร์คือ
6 年の歳月をかけて開発された
แชมโบร สมบัติล้ำค่าของสร้างเดนสงครามซีออน
ジオン残党軍の虎の子ってところだね。
ที่ใช้ เวลาพัฒนาถึง 6 ปี
13年前のガンダム強奪事件、
ทั้งการปล้นกันดั้มเมื่อ 13 ปีก่อน
そして今回の
และพิกัดของกล่อง
ラプラスの箱の雑踏。
ของราปัสในคราวนี้ทางทัพทอเรนตันโดนคำสาปหรือไงเนี่ย
トリントン基地呪われてるんじゃないかしら。
実は一年戦争の頃から
อันที่จริงก็เคยเกิดเรื่องหลายๆอย่างเกี่ยวกับ
核をめぐっていろいろあった場所だし、
นิวเคลียร์
あながち間違ってないかも。
มาตั้งแต่เมื่อสงคราม1 ปีแล้วอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
正しい歴史では
ตามประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องยูนิคอร์นกันดั้ม
ベルリンでデストロイガンダムと戦っていた
ที่สู้กับเดสทรอยกันดั้มในเบอร์ลิน
ユニコーンガンダム、
บานาดลิงคุง
バナージ・リンクス君が来るのよね。
จะมาใช่ไหม
そうだね。あとはリディ・マーセナス少尉も来てくれるよ。
ใช่แล้วนอกจากนี้เลอตีริดดี้มาซินัสก็จะมาด้วยนะ
それは頼もしいじゃない。
แบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย อย่าคาดหวังกับมันเลย
リディ、
<laughs> ริดดี้ที่เบอร์ลิน
ベルリンで様子が変だった。
ถ้าทำแปลกๆเป็นอะไรหรือเปล่านะ
大丈夫か？
確かに敵を説得しようとするバナージ君に
ก็จริงนะเขาดูหัวเสียชอบกลที่บานาจิคุง
妙にイライラしてたみたいだけど、
ส่งเสียงเรียกเดสทรอยกันดั้มแต่เขาเป็นสุดยอดทหารเลยนะ
彼は優秀な軍人。
彼も史実に従ってちゃんとバナージ君をフォローしてくれるはずだよ。
คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาก็ช่วยสนับสนุนบานาจิคุงเหมือนในประวัติศาสตร์จริงนั่นแหละ
それによって彼もまた選ばれて、
และเมื่อทำแบบนั้นเขา
いや、
ก็จะถูกเลือกไม่สิ
選んでしまうことになるんだから。
เขาจะต้องเป็นคนเลือก
え？
เอ๊ะ
何の話？
พูดถึงเรื่องอะไรน่ะ ผมขอเรียกว่าบานาจิเป็นบานาจิไปแล้วกันไม่อยากเรียกบานามาอ่านออกเสียงยากนะผมแล้วก็โทษทีแล้วกันนะ
市街地に高エネルギー反応だよ。
มีปฏิกิริยาพลังงานสูงที่เขตเมือง คือเรียกอ่านแบบญี่ปุ่นไปละกันนะผมชอบเรียกบานาจิแบบญี่ปุ่นมากกว่านะบานาดลิงมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะผมนะ มา
前方、
ตรวจพบโบเบเมอร์
市街地にモビルアーマーを確認。
ที่เขตเมืองด้านหน้าซากุระ
さくら、ユニコーン Gundam は？
ยูนิคอร์นกันดั้มล่ะ
上空に袖付きの航宙貨物船
ได้คนส่งสินค้าอวกาศของกลุ่มปลอกแขนเสื้อ
カランシェールが来てる。
การเรนเซียกำลังมาทางอวกาศฮะ
どうして袖付きの船にいるの？
บานาจิคุงอยู่ที่นั่นเหรอ
バナージ君を支える大人たちは
พอพวกผู้ใหญ่ที่สนับสนุนบานาจิคุง
連邦にも袖付きにもいるって
มีทั้งฝ่ายสหพันธ์และฝ่ายกลุ่มปลอกแขนเสื้อยังไงล่ะ
確実に言えることは、彼は戻ってきた。
สิ่งที่พูดได้แน่ๆก็คือพวกเขากลับมาแล้ว
正しい歴史を紡ぐためにね。
กลับมาเพื่อถักทอประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
頼むぞユニコーン。
ขอด้วยนะยูนิคอร์น
俺は箱の鍵じゃない。
ฉันไม่ใช่กุญแจของกล่องแต่เป็นมนุษย์และนายก็เป็นเครื่องจักร
人間だ。そしてお前は
ที่เพิ่มพลังให้มนุษย์
人の力を増幅するマシーンなんだ。お前はそのために作られた。
นายถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการนั้น
人の心、
เพื่อมนุษย์ที่เข้าใจจิตใจของคน
悲しさを感じる心を知る人間のために。だから
จิตใจที่รู้จักความเศร้า เพราะฉะนั้น
怒りに飲まれるな。
อย่าปล่อยให้โทสะครอบงำนะ
モビルアーマーのところに直接降下するつもりだよ。
ขอตั้งใจจะลงไปหาโบบิอาร์เมอร์โดยตรง
私たちも急ごう。
พวกเราก็รีบไปที่นั่นกันเถอะ
リリー少尉も可変モビルスーツのデルタプラスでそっちに向かってる。
เรือตีดีก็กำลัง ขับเดลต้าพลัสที่แปลงร่างได้ที่มุ่งและมุ่งมาทางนั้น
状況了解よ。小隊長、
เขาจะสถานการณ์แล้วหัวหน้า
モビルアーマーに向かって。
เราไปหาโบบิอาร์เมอร์กันเลยเมื่อกี้ผมอ่านผิด คือไอบานาจิคุงมาทางอากาศนะผมอ่านเป็นอวกาศนะเพราะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ เอื้อ แต่ความจริงก็ไม่อากาศแหละทางอากาศใช่ทางอากาศถูกแล้วมาผิดจริงแหละ แวะ <laughs> แวะ
もう乱戦状態なのね。
กลายเป็นศัตรูออกไปแล้วสินะเนี่ย
シオンの地上残党軍が迫ってきてるからね。
พอสร้างแดนสงครามซีออนบนโลกออกมาด้วยนะสิตอนนี้แนวรบแผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศ
基地だけじゃなく港にまで戦線が拡大しちゃってる。
ทั้งตามฐานทัพ และแต่ละแห่งตามท่าเรือ
今の私たちは地球連邦軍だから、
ตอนนี้พวกเราเป็นกองกำลังสหพันธ์เพราะงั้น
こっちも放ってはおけないんだけど。
จะปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็ไม่ได้
対応は任せるわ、小隊長。
พอจัดการได้นะหัวหน้าแต่ยังไงเป้าหมายของเราก็คือโบบิอาร์เมอร์
でも私たちの目的はあくまでモビルアーマーよ。
ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อตัวอะไรอ่ะ อ๋อดูเหมือนว่าการพวกนี้จะได้ของพิเศษด้วยนะเนี่ยใช่ไหมเออใช่ พอช่วยเสร็จพวกทหาร ที่เป็น AI เป็น NPC ของฝ่ายเรารู้สึกว่าจะหนีไปเลยนะ เพราะงั้นผมไปช่วยดีกว่านะผม แหมมีน้ำใจในเกมแต่ความจริงก็เท่านั้นแหละเนาะ สะพานไม่น่าจะขึ้นได้นะแต่ผมเห็นกล่องอยู่บนสะพานนะผม เสียงอะไรปิ๊งปิ๊ง มาแล้วจ้า เพื่อนตายคนนึง โอเค นี่ไงไหน ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอ่ะอยู่ไหนอ่ะอ๋อนั่นไง <laughs> ของฟรีไม่เคยพลาด โอเคปะไม่มีอะไรแล้วเอ๊ะมันขึ้นไม่ได้จริงเหรอ เออมันขึ้นไม่ได้จริงเนี่ย แล้วทางขึ้นมันก็ เอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ทางขึ้นอยู่ตรงนู้นน่ะฝั่งนู้นเลยฝั่งข้างหน้าผมอ่ะ รู้สึกว่าจะมีหุ่นยืนอยู่ด้วยนะ แวะมาหน่อยแล้วกัน นั่นไง sniper อุ้ย โอ้โหยิงล้มด้วย
モビルアーマーシャンブロ
นั่นเหรอโมบิลอาร์เมอร์แซมโบ
思ってた以上にでっかい。
ใหญ่มากๆเลย
第一次ネオジオン戦争の頃に設計された
คำสาปซึ่งออกแบบขึ้นสมัยสงครามนีโอซิออนครั้งที่หนึ่งอ่ะ
残された呪いかな。
เอ้ยผมอ่านผิดอ่ะช่างมันแล้วกันนะ ผมไม่ได้ตั้งตัวที่จะอ่านซับแบบกระทันหันเลยเนี่ย นั่นไงกล่องโอ้โห ลงทุนนะผมเนี่ย แต่ยังดีนะผมเพราะทางทีมงานเขาได้วางพวก หุ่นบอกไอ้ศัตรูบอกนะว่าเอ้ยมีทางขึ้นอยู่นี่นะอะไรประมาณนี้นะผม โอเคครับผมเนาะก็ แม่ ทุกท่านน่าจะเห็น fade in ของคลิปวิดีโอผมนะเพราะว่าตอนเอาจริงๆก็คือผมตายไปรอบนึงกับการสู้ตัวนี้นะผมเลยใช้วิธีการ fade in แล้วก็มาถึงหน้าห้องบอสแล้วนะผมเนาะเพราะว่าในการต่อสู้อ่ะบานาจิเขาไม่ได้ทำ damage อะไรกับเจ้าบอสเลยนะครับผมเพราะงั้นบอสอ่ะมันจะไล่ตบผมแค่คนเดียวเลยนะจริงๆนะผมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าผมล้มหรืออะไรเนี่ยนั่นก็หมายความว่าผมแพ้100%แน่ๆเพราะว่า ไอตัวละครไอตัวบอสตัวเนี้ยมันมีแต่ท่าตีแล้วล้มนะครับผมเพราะงั้นจะลำบากมากนะผมในการต่อสู้กับเจ้าตัวนี้นะครับไปลุยดีกว่าครับผมนะ
この時を待っていた。
ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
お父様、
คุณพ่อคุณแม่
お母様。
คุณลุงด้วยไหม
私の生は
ชีวิตของฉันมีไว้เพื่อการล้างแค้นให้กับดวงวิญญาณ
その同胞たちの魂の無念を晴らすためにある。
ของพ่อแม่และเหล่าพี่น้องชาติ
お前たちが悪いんだ。
พวกแกนั่นแหละที่ผิด
俺は彼女を止めたい。
ฉันอยากจะหยุดยั้งเขา
止めなきゃならないんだ。
ต้องหยุดเอามาให้ได้กันดั้ม
俺に力を貸せ。
ให้ฉันยืมพลังทีเถอะ ไอ้บานาจิเอ้ยมึง
角丸、
เขากลาง
そこにいるのはバナージな。
คนตัวนั้น บานาจิคุงกันเหรอ
裏切ったというの。
นายหักหลังเรากันเหรอ
モビルアーマーのパイロットとバナージ君の知り合い？
นักบินโมบิลอาร์เมอร์เป็นคนรู้จักของบานาจิคุงกันเหรอ
ジオン担当軍
กองกำลังสร้างเดนของสงครามซีออน
ユニガードの少尉
เลอตีโลนิ
バナージ君がガランシエルにいた時にね。
ทั้งสองคนรู้จักกันตอนที่บานาจิคุง อยู่บนเกาะกาเลนเซียน่ะ
箱の封印がかかる。
ผนึกของกล่องจะคลายแล้ว
あなたたちは引け。
พวกคุณควรถอยไป
箱の鍵がなぜ邪魔をする。
ทำไมกุญแจกล่องพวกเราเดินอ้อมกันมาพอแล้ว
私たちはずっと回り道をしてきた。
ใครที่มาขวางทาง
邪魔をすれば踏み潰す。
ฉันจะบกคลี่ทิ้งซะเพียงเพราะตัวเองเห็นสงครามมาก่อนแล้ว
自分たちが地獄を見てきたからそれを他人に押し付けちゃダメ。
จะยัดเยียดมันให้คนอื่นไม่ได้นะ
説得するつもりなの？
ตั้งแต่จะเกลี้ยกล่อมกันเหรอ
彼は戦うために望んでガンダムに乗ったわけじゃないからね。
เขาไม่ได้ขึ้นขับกันดั้มเพราะต้องการต่อสู้ต่างหากล่ะ
小隊長さん、
หัวหน้า
ユニコーンガンダムを援護して。
คุ้มกันยูนิคอร์นที
シャンブロの足止めをしなきゃ。
ในกรณีเลวร้ายที่สุด ต้องหยุดยั้งแซมโบเอาไว้
まだだ。
なぜこんなことをするんです、
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
ロニさん。
คุณโรนี่เพราะฉันมีชีวิตอยู่เพื่อการนี้ยังไงล่ะ
そのために生きてきたからだ。お前には感謝している。
ขอบคุณนายมากเลยนะ
この恨みを晴らすことができる。
ที่ทำให้ฉันได้ล้างแค้นสักที เจ
積年の恨みを晴らす。
ฉันอยากชำระแค้นที่สั่งสมมานานหลายปีเปิดทางซะหยุดเถอะ
こんなことを繰り返していたら
ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา หัวใจจะพังทลายจนไม่เหลือเป็นความเป็นมนุษย์กันอยู่พอดี
この光景、
ฉากนี้มัน
デストロイGundam の時と同じ。
เหมือนกับตอนเดสทรอยกันดั้มเลย
違うよ。
ไม่ใช่หรอก
あの時ステラさんは
ตอนนั้นคุณสเตลล่าถูกบังคับให้
他人に戦わされていた。
สู้กับคนอื่น
そうか、ロニ少尉は自分の意志で戦ってる。
นั่นเหรอ เรือตีเรานี่ต่อสู้ด้วยความตั้งใจของตัวเองแต่ว่า
でも
こんなの戦争ですらない。
แบบนี้ไม่ใช่สงครามแล้ว
ただの怨念返しじゃないか。
เป็นแค่การล้างแค้นเท่านั้นน่ะนั่นแหละ
これはどうだ。くらえ。
โหโคตรเบาเลย
母の苦しみ、
ความทุกข์ของแม่ความเจ็บปวดของพ่อ
父の無念、分かられてたまるものか。
อย่าทำมันรู้ดีหน่อยเลย
父の意志を継ぐためだけに生きて、
ฉันจะมีชีวิตเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อเท่านั้น
私は今ここにいる。
彼女は
ฉันจะอยู่ที่นี่
シオン残党をまとめた資産家の娘さ。
เธอเป็นลูกสาวของเศรษฐีที่รวมซากเดนสงครามซีออนไว้ด้วยกัน
ご両親は連邦の残党軍で
พ่อแม่ของเธอถูกนักล่าซากเดนของสหพันธ์ฆ่าตาย
殺された。親の
ล้างแค้นให้พ่อแม่กันเหรอ
簡単に晴れるほど
แค่นี้ไม่ได้ตื้นเขินจนลืมเลือนไปได้ง่ายๆหรอกนะ
そこをどけ。
ทำไปซะ
バナージ
บานาจี
上空に戦闘機確認。
ตกลงเครื่องบินขับไล่บนน่านฟ้าเรือติลิดี้
リディ少尉、
ผู้บริดี้
あれを止めないと街が。
ทำหยุดยั้งเจ้า
このパイロットに何を言っても無駄だ。
นั้นไว้มึงนี่เละแน่ พูดอะไรกับนักบินตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์
破壊するしかない。
ต้องทำลายเท่านั้น
力ずくでは何も解決しません。
ความรุนแรงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะครับ
彼女は
เขาแค่ยังหลุดพ้นเท่านั้นเอง
囚われているだけなんです。本心じゃない。
ไม่ใช่แค่จิตของเขา
止めてみせます。そう
ผมจะหยุดเขาเองใช่
囚われているんだよ。
เขายังไม่ยอมหลุดพ้น
決して解けない血の呪縛にな。
จากคำสาปเลือด ที่ไม่มีวันคลาย
リディ少尉の判断も
เรติเลดี้
デストロイ Gundam の時と同じ。
ตัดสินใจเหมือนกับตอนเดสทรอยกันดั้มเลย
彼の意志はブレイクやトゥルーミッション
ไม่ว่าจะเป็นภารกิจแบบผลหรือภารกิจจริงแต่ตามมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะ
聞いてくれロニさん。
ฟังนะคุณโรนี่
これは君が本当にしたいことなのか。
นี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆงั้นเหรอ
本当の君はそれでいいのか。
คุณอยากให้มันเป็นแบบนี้งั้นเหรอ
私はこの日のために
ฉันทุ่มเททุกอย่างมาเพื่อวันนี้
全てを捧げてきた。他に生きる意味なんて
เหตุผลอื่นในการใช้ชีวิตอยู่น่ะ
ない。
ไม่มีแล้ว
つけるんだ。
ต้องหาให้เจอสิ
憎しみや怒りが生きる意味だ。
การมีชีวิตอยู่เพื่อความแค้นและความโกรธน่ะ
悲しすぎる。
มันน่าเศร้านะครับ
理不尽には怒るのが人間だ。
มนุษย์ต้องโกรธ
人は神じゃない。
ความไม่ยุติธรรมเป็นธรรมดา ผมน่ะ
俺はあなたを止めてみせる。
ผมจะหยุดคุณที่นี่
まだ
เยี่ยมมากครับ
かわせるか。くらえ。
お父様、
คุณพ่อคุณแม่
お母様、
หนูขอโทษ
ごめんなさい。私はバナージ君の呼びかけに
เขาตอบสนองต่อเสียงเรียกมานาจิคุง
何？
ว่าไงนะ
戦況の方に変化があったよ。
สถานการณ์รบเปลี่ยนแปลงแล้ว
5詰めのザクワンスナイパー隊の撃破を確認。
สักคนหนึ่งสไนเปอร์ที่รอบ ตลบหลังถูกทำลายแล้ว
残党軍リーダー、
เครื่องของนางมาตีโยเมน
ノンムカー少佐機。
連邦がまた奪った。
สหพันธ์แย่งไปอีกแล้ว
私を守ってくれた人、
คนที่ปกป้องฉัน ครอบครัวสุดท้ายของฉัน
最後の家族を。
ロニさん。
คุณโรนี่
私の居場所はもう。
ที่อยู่ของฉัน เหลือแค่ที่นี่แล้ว
抗えない。
เธอปฏิเสธความจริงไม่ได้หรอกนะ
実には。頼むぞ。
ยุย ฮีโร่
やってくれ。
ชาอันตีหน่อย
一気に殲滅。
終わりはしない。
邪魔を
อย่ามาขวางทางจงรับรู้ซะจงรับรู้ซะ จงรับรู้
よどんだ黒い感覚。
รู้สึกดำมืดที่จมปลักปล่อยตัวเองจมปลักอยู่ในที่แบบนั้นไม่มีความหมายหรอกนะ
こんなものに染まっていくことに意味なんかないよ。飲まれてはダメだ。
อย่าปล่อยให้มันกลืนกินคุณนะคุณโรนี่
子供が親の願いに飲まれる。
ลูกจะโดนความหวังของพ่อแม่กลืนกิน
世の定めだ
มันก็เป็นธรรมดาที่โลกนี้บรรณจิ ฉันไม่ได้ทำผิดซะหน่อย
私は間
それは願いなんかじゃない。
นี่ไม่ใช่ความหวัง
呪いだ。
ไม่คำสาป
託されたことをな
ทำสิ่งที่ได้รับฝากฝังให้ลุล่วง
それが親に血肉を与えられたこの
นั่นเลยคือหน้าที่ของลูก
血の役目なんだよ。
ที่ได้รับเลือดเนื้อมาจากพ่อแม่
お前のその力も
พลังนั่นของนาย
親の与えたものだろうに。
ก็ได้มาจากพ่อแม่เหมือนกันนั่นแหละ นี่คือสงครามของฉัน
私の戦争なんだ。
ダメだ。
ไม่ได้นะ
それじゃ何も変わらない。
ทำแบบนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก
全てをぶつける。
力で押す。
これはどうだ。
โอ้ย ตายคู่อีกแล้วอ่ะ สองคนอีกแล้ว โอ้ย ผมไม่คาดหวังกับบราจิแล้วกันเพราะว่าบราจิมันไม่ช่วยผมอะไรเลย
乗れバナナジ
ขึ้นมาบราจิ
リディさん、
คุณเลดี้
ロニさん、
คุณโรนี่
戻ってくれ。
กลับมาเถอะครับ
可能性に殺される
เดี๋ยวก็ต้องความเป็นไปได้ค่าหรอกของพันนั้นน่ะ
もの。
ทิ้งมันไปซะเถอะ ลดทักษะนักบินแล้ว ป้องกันหนาแน่น ชินันจู แล้วก็ยูนิคอร์น แต่ชินันจูแรงกว่ายูนิคอร์น <laughs> แปลกเหมือนกันนะผมเนาะแต่ช่างมันเถอะนะนิดเดียวเอง โอเคเนื้อเรื่องตอนจบ
勝手にブレイクアウトした。
เอ๊ะ เบรกเอาออกมาเอง แล้วการต่อสู้กับโบบยาเมอร์เป็นยังไงเหรอ
モビルアーマーとの戦いはどうなったの？トゥルーミッション
ภารกิจจริงบันทึกใหม่เสร็จสิ้นยูโน่
再登録完了。ユノ、
ภารกิจสำเร็จแล้วยูโน่
ミッション成功。
大丈夫だよ、ルネさん。
ไม่ต้องห่วงนะคุณพี่ยูโน่แชมโบถูกทำลายด้วยบีแมกนัมเป็นไปตามประวัติศาสตร์จริง
シャンブロはビームマグナムの直撃で撃破。
強制的にミッションからブレイクアウトされる現象。
ปรากฏ การณ์ที่บังคับให้ break out จากภารกิจบั๊กหรือเปล่า
バグなの？再現性はあるのかしら？
มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมเนี่ย <laughs> จะไปด่ายูโน่แหม ถ้าเป็นบั๊กก็แก้ซะสิโปรแกรมเมอร์ทำได้ง่ายๆอยู่แล้วนี่ มันก็มีเอาแบบนี้แล้วกันอะ
トゥルーミッション。
ภารกิจจริงพริบตาที่กันดั้มเสียหาย
傷ついたガンダムが最後の一射を放った瞬間よね。
ยิงออกไปเป็นครั้งสุดท้ายสินะ
これ
เหมือนกับ
G ユニバース側の仕様みたい。
เป็นกระบวนการของ G-Universe น่ะ
人の思念や大きな感情のうねり、
เมื่อสิ่งที่ไม่แน่นอน อย่างความคิดของมนุษย์หรือความแปรผันของอารมณ์มีขนาดใหญ่โตเกินไป
そういう不確定なものが大き
オーバーフローを防ぐために
มันจะถูก
強制的に排除される。
กำจัดออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด overflow อย่างนี้นี่เอง
そうか、
สำหรับประวัติศาสตร์ดั้งเดิมพวกเราคือสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ควรมีอยู่สินะ
本来の歴史にとって私たちはいてはいけない。
じゃあ、
แล้วหลังจากที่พวกเราโดนกำจัดออกมา
私たちが排除された後、バナージ君は
มาราจิคุง
撃ったのね。
ก็ยิงสินะ
やっぱり
ทั้งที่พยายามเกลี้ยกล่อมขนาดนี้
最後は撃つしかなかった。
แต่สุดท้ายก็ยิงอยู่ดี
それが戦争なの。
สงครามมันเป็นแบบนี้สินะ
撃ったのは
คนที่ยิงคือเรือตีลิดดี้
リディ少尉だよ。
เขาแย่งบีมบิกนัมของยูนิคอร์นไป
ユニコーンのビームマグナムを奪ってね。バナージ君は
มาราจิคุงไม่ได้ยิงหรอก
撃てなかった。彼が撃つ直前、
ก่อนที่เขาจะยิงเรือตีเหล่านี้
ロニ少尉さんから説得に応じるような言葉が出たんだよ。
พูดเหมือนจะยอมคล้อยตามคำเกลี้ยกล่อม
バナージ君の思いが
ความรู้สึกของมาราจิคุงสื่อไปถึง
通じたの？
ถ้าอย่างนั้น
それじゃあ
ก็จบการต่อสู้ได้เลยนี่นา
戦いを終わらせることができ、
だから
เพราะแบบนั้นแหละ
リディ少尉は撃った。
เรือตีลิดดี้ถึงได้ยิง
どうして？
ทำไมล่ะ
もし
ถ้าสงครามหายไปได้
人が分かり合うことで戦争がなくせるなら、
พอผู้คนเข้าใจกันและที่ผ่านมาการที่ทหารข่ม
今まで兵士たちがしてきた殺し合いは何だったのかってことにならない？
เข็นฆ่ากัน มันจะมีความหมายอะไรกันล่ะ
それは彼らの戦争を冒涜するものだったのかもしれない。
มันคงเป็นการลบหลู่สงคราม ของพวกเขาหรอมั้ง ฉันเดาเอาเองนะความจริงจะเป็นยังไงไม่รู้หรอกนะ
あなた、
เธอคิดถึงขนาดนั้นเลยนะเหรอ
そこまで考えて AI であるサクラが
AI อย่างซากุระ
ここまで人間の思考を理解できるものなの？
เข้าใจความคิดของมนุษย์ ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
そしてリディ少尉さんは
การเดินไปครั้งนั้น
その引き金を引いたことで資格を得て
อาจทำให้เขาได้รับ คุณสมบัตินั้นมา
資格？何の？
คุณสมบัติอะไร
Gundam を選ぶという資格をだよ。
คุณสมบัติที่จะเลือกกันดั้มยังไงล่ะ โอเคเคลีย
小隊長さん、
ร์ครบ
Excellent。
เนี่ย
このディレクトリで起きたブレイク現象は全て修復。
มันคนละอารมณ์กันเลยนะ
トゥルーミッションも一つを除いて再登録完了。
แต่ผมจะบ่นตอนนี้ไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าอารมณ์กับอารมณ์ที่ว่าจบด่านเมื่อกี้กับอารมณ์ตอนเคลียร์ Directory เสร็จแม่งคนอารมณ์กันเลยเนี่ยไอ้ซากุระแม่ง ไอ้จังไรเอ้ย ซ่อมแซมปรากฏการณ์ผันผวนใน Directory นี้หมดแล้วภารกิจจริงที่บันทึกใหม่เรียบร้อยเหลืออยู่แค่อันเดียว
ガンダムファイト、
กันดั้มไฟ
ガンダムファイト。
กันดั้มไฟ
未来世紀の時代ね。
ยุคศักราชอนาคตสินะ
結局私たちはガンダムファイトを巻き起こしただけだったものね。
สุดท้ายพวกเราก็แค่ทำให้เกิดกันดั้มไฟเหรอเนี่ย
ドモンカッシュ君と
ข้อมูลของโดมอนคัช
広報先生ことマスターアジア師匠のデータがこのディレクトリにないんじゃない？
และอาจารย์บุรพาหรือมาสเตอร์เอเชีย มาอยู่ใน Directory นี้นี่นา
彼らのデータを探して
อยากค้นหาข้อมูลของพวกเขา
すぐにでも次の階層に行きたいところだけど。
แล้วไปที่ชั้นถัดไปเดี๋ยวนี้เลยแต่มันติดปัญหาหลายอย่างนะสิ ติดตามความปลอดภัยของเฮอร์เมสคิมิลี่ถอดรหัสไม่ราบรื่นเหรอ
なんでわざわざ暗号化するんだかね。
จะเข้ารหัสมาทำไมไม่รู้ก็ไม่รู้เด็กผู้ชายเนี่ยคิดว่าการไม่แสดงออกตรงๆมันเท่มากเลยสินะ
男の子って思わせぶりな態度をかっこいいとか思ってる節があるからな。
かっこいい。
เท่สิ
かっこいい。暗号解読は
โปรแกรมไม่ครบเพื่อใช้ถอดรหัส
解析用プログラムがまだよ。
ยังไม่เสร็จเลยแต่ฉันกังวลที่เฮอร์เมสไม่ติดต่อมามากกว่า
ハーメスから接触がない方が気になるわね。
量産型ラトレイヤー、
เรื่องที่ถูกมิสเตอร์ลาเทเลียรุ่นผลิตจำนวนมากหากตัวเจอสินะ
ミスターに見つかった件ね。
ตลกดีนะ
自分が制御用プログラムを作ったモビルスーツに捕捉されたってのは皮肉だ。明らかに管理システムの制御から外れてたし、
โดนจับตัวโดย MS ที่ตัวเองโปรแกรมมาเพื่อควบคุมเนี่ย เห็นได้ชัดว่าเขา เคยหลุดจากการควบคุมของระบบควบคุม
今頃デバッグされてるのかも。
ป่านนี้อาจถูกแก้บั๊กไปแล้วก็ได้
それはない。
ไม่ใช่หรอกซากุระ
ダミーの記憶を噛まされている今のサクラは知らないだろうけど。
ถูกใส่ความทรงจำปลอมเข้าไป เลยไม่รู้แต่เขาคือมนุษย์
あ、そうだ。ユノ姉さんに頼まれてた、
อ๋อจริงสิหุ่นที่ไม่อยู่ในประวัติศาสตร์ไหนเลย
どの歴史にも存在しない機体のことだけど。
ที่คุณพี่ยูโน่วานมาน่ะ
ハーメスが乗ってたモビルアーマーね。
โมบิลเมอร์ที่เออร์เมสขับใช่ไหม
そう、それ。
นั่นแหละ
戦車みたいなプラグイン P ってやつと、
มีหุ่นคล้ายๆรถถังที่ชื่อ Plug-in P
爆撃機みたいな飛行型
กับหุ่นคล้ายเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ชื่อ Plug-in H
プラグインH。2機ともどの歴史にも属さない機体だったよ。
สองเครื่องนี้ ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์ไหนเลย
ガンダムラトレイヤとの関係は？
แล้วก็กันดั้ม แล้วมันเกี่ยวข้องกับกันดั้มลาเทเลียยังไงล่ะ
私の権限だと
ฉันไม่มีอำนาจในการเข้าถึง
データベースはやっぱり閲覧できなかったんだけど、
ฐานข้อมูลน่ะ แต่แปลกชะมัด ไม่น่าเป็นความผิดพลาดเรื่องการลงทะเบียนนะ
変なんだよね。登録ミスじゃないと。
なんだ？
อะไรเหรอ
何が変だ？
อะไรแปลกเหรอซากุระ
なんか
แบบว่าตามข้อมูลแล้วมันเป็นสิ่งเดียวกัน
データ上ではガンダムラトレイヤと同一の存在ってことにな。
กับกันดั้มลาเทเลียนะสิ
当然中身は個別の機体データのはずだけど、
แน่นอนว่า เนื้อในคงเป็นข้อมูลของหุ่น
前期あのボグメガネも乗ってたわけだし。
คนละเครื่องกับถูกเครื่องที่เป็นเครื่องที่เจ้าแว่นติดบักนั่นเคยขับ หรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้
状況は分かったわ。
ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้ว
もう少し調べてみて、さくら。
ลองตรวจสอบดูอีกหน่อยสิซากุระ
ユノ、
ยูโน่
次のディレクトリ。
directory ถัดไป
ここでできること、
อยู่ที่นี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
もうない。次のディレクトリ。
directory ถัดไป
そうね。未来世紀のトゥルーミッションを再登録するためにも、
นั่นสินะ เพื่อบันทึกภารกิจจริงของซากุระอนาคต เราต้องหาตัวศิษย์อาจารย์กันดั้มไฟให้เจอ
ガンダムファイターの師弟を見つけない。
アイさん、
รับทราบ
じゃあまたガベージスペースを見つけて、
งั้นจะหา garbage space และมุดไปชั้นถัดไป
そこから次の階層へ潜るよ。
จากทางนั้นแล้วกันนะ
それはまた任せるから、
ฝากด้วยแล้วกัน
私はサボり続行中。
ตอนนี้ฉันกำลังอู้อยู่ เธอช่วยเขียนโค้ดทำลายกำแพงป้องกันแล้วใช้
あなたが防壁破り用のコードを組んで、ハロとよろしくやるように。
กับฮาโล ให้ดีๆด้วยนะ
前のディレクトリ同様、
เหมือน Directory ก่อน
今回も私は手を出さない。
คราวนี้ฉันก็จะไม่ลงมือเอง
何か
ต่อให้มีความคลาดเคลื่อนไหวอะไรก็เถอะ
動きがあってもいいと思うけど。
まあそう言うと思って G デモリッションのパスコードは
อ่านะ นึกอยู่แล้วว่าคนขี้เกียจต้องพูดแบบนี้รหัสผ่านของ
もう用意してあるんだな。
G Demolition ฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
さすが有能ナビゲーター。
สมกับเป็น Navigator วิชมัง
じゃあハロ、さくらの言うことをよく聞くように。
ฮัลโหล เชื่อฟังซากุระให้ดีๆนะ
ハロ了解。
ฮัลโหลรับทราบ
よろしくやる。
ว่านอนสอนง่ายซากุระรหัสผ่านคืออะไรเหรอรหัสผ่าน
さくら、パスコードなんだ。
私のこの手が光ってうなる。
มือของฉันจะเปล่งแสงและร่ำร้อง
ガベージ開けと輝き叫ぶ。
ตะโกนอย่างเจริญจรัสว่า Garbage Space จงเปิด
砕け必殺
จงแหลกไปซะทำให้ตาย
G デモリッション。
G Demolition เรียบร้อย ไม่รอด ใช่ไหม ว่าแล้ว
ガベージスペース侵入成功。
รถ garbage space เสร็จสิ้น
もう慣れたものね。
งั้นฝากให้เธอจัดการสักพักแล้วกันนะ
この先も任せるからよろしく。
เดี๋ยวฉันจะถอดรหัสต่อ
私は
เดี๋ยวฉันจะถอดรหัสต่อ
早速暗号解読の続きをするから。
ที่ directory ถัดไป
アラート、
เตือนภัยเตือนภัยเหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน
アラート、エマージさすがにそんなうまい話はないか。
เรื่องเราไม่ราบรื่นแบบนี้สินะซากุระเกิดอะไรขึ้น
さくら。
正体不明機が接近中。
เครื่องมาระบุตัวตนกำลังเข้าใกล้มา
データ照合は
ผลการเปรียบเทียบข้อมูล
ガンダムラトレイヤー？
กันดั้มแบตเตอรี่
パイロットは
จะเป็นเคอร์ไฮเมส
ハーメス・マーキュリー？
เขาปลอดภัยดีเหรอหรือว่า
無事だ。
いや、待ってユノ姉さん。
เดี๋ยวก่อนคุณพี่ยูโน่
それにしてはこの反応
ปฏิกิริยาตอบสนอง
大きすぎる。
มันใหญ่เกินไป
さくら、
ซากุระ
でかいってなんだ？
อะไรใหญ่เหรอ
単純に全体がでかいの。
ตัวใหญ่น่ะ
なのに識別はガンダムラトレイヤなんだよ。
แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นกันดั้มลาเทเลีย
それって
ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์
さっき言ってた。
หรือว่า เหมือนกับที่เธอเคยพูดเมื่อกี้นี้
うん。
ดูจากข้อมูล
まさにデータ上だと
มีโอกาสสูงที่จะเป็นบางสิ่ง
ラトレイヤと同じ存在の何かって可能性が高いね。
ที่เป็นสิ่งเดียวกันกับลาเทเลีย
小隊長、
หัวหน้า
出撃をお願い。
ออกมาจากกันที
相手はガンダムなのか、モビルアーマーなのか、
ไม่รู้ว่าเอฝ่ายเป็นกันดั้มโมบิอาร์เมอร์หรือกันดั้มขนาดยักษ์
巨大なガンダムなのか。
ระวังตัวด้วยนะ ว่าแล้วไม่เคยปลอดภัยเลยกู โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเจ้าเนื้อเรื่อง SD Gundam ใน part นี้นะผมเนาะแม่ค่อนข้างจะวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะผมสำหรับเจ้าเนื้อเรื่องของยูนิคอร์นแล้วก็เนื้อเรื่องของเจ้าเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้นะผมเนาะก็ถ้าตรงไหนมันผิดพลาดอ่านไม่ทันหรืออ่านผิดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ <laughs> ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ